สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้พบกับครูสมคิดนะคะครูสมคิดนำหน่วยการเรียนการสอนมาให้เด็กๆได้รับรู้กันนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูสมคิดจะมาสอนเกี่ยวกับกลางวันและกลางคืน เด็กๆรู้ไหมว่าความหมายของกลางวันและกลางคืนคืออะไร กลางวัน กลางวันเจออะไรนะ กลางวันมีพระอาทิตย์ ส่งแสงสว่างให้เด็กๆได้เห็น มองเห็นเพื่อนมองเห็นคุณพ่อมองเห็นคุณแม่ นี่คือพระอาทิตย์นะคะ เวลากลางวันนะคะกลางคืน กลางคืนมันจะมืดสนิท รู้ไหมว่ากลางคืนเด็กๆเห็นอะไรบนท้องฟ้า เห็นดวงจันทร์เด็กๆก็เห็นดวงจันทร์ไหมคะ ดวงดาว เด็กๆก็เห็นไหมคะดวงดาว กลางคืนเราจะได้รับแสงสว่างจาก ดวงดาวและดวงจันทร์นะคะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่ากลางวัน เราจะทำอะไรกันดีนะกิจวัตรประจำวัน ตื่นขึ้นมากลางวัน อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวทานข้าวไปโรงเรียน กลางคืนเราทำอะไรคะ กลางคืนก็ทำการบ้านเสร็จ ดูทีวีนิดนึงแล้วก็ทำอะไรคะ นอนหลับ เด็กๆได้รู้ถึงกลางวันกลางคืนกันแล้วว่าทำอะไรนะคะ เอ๊ะมาโรงเรียนจะทำอะไรดีนะ มาหาครูสมคิดมาหาครูเอ๋ เดี๋ยวเรามารู้จักกอไก่กันสักตัวดีกว่านะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจ้ยแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แววเสียงไก่เอ้ย เด็กๆอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำคล้องจองชุดนี้นะคะเด็กๆพูดตามคุณครูใหม่นะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจ้ยแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แววเสียงไก่เอ้ย เดี๋ยวถ้าเปิดเทอมมานะคะ คุณครูสมคิดกับคุณครูเอ๋จะพาเด็กๆไปพบพยัญชนะไทยหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ เด็กๆรู้จักกลางวันและกลางคืนแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูสมคิดจะพาเด็กๆมาพบกับBBL เบนยิม เปิดสมองก่อนการเรียนการสอนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูสมคิดลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ